แม่ถูกรับแม่ถูกรับเชิญจากรายการชีวิตไม่สิ้นหวังให้ไปเป็นพิธีกรสัมภาษณ์อดีดพระจัน์คมนะฮะก็ไปด้วยใจที่เป็นกุศลนะก็ไม่ได้คิดค่าตัวอะไรด้วยเพราะว่าคิดว่าเป็นการบำรุงพระพุทธศาสนาก็จะมีคำถามต่างๆนานาเยอะแยะ,ยะไปหมดคนตัดคลิปมาไี่เก่งมากเลือกเอาคำถามที่มันโป๊ะมากเลยอ่ะ ผู้มาก่อนการใช่คือเราสัมภาษณ์ไปเราก็ไม่รู้ว่าอะไรมันจะเป็นอะไรเราเราไม่ทราบเลยนะคะไม่คิดด้วยซ้ำนะว่ามันจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นก็ต,ต้องต้องชื่นชมคนตัดคลิปมากว่าตัดคลิปได้แบบว่าคาถามแบบคำถามแบบว่าตรงจัดมาก ไม่ไม่กระอักกระอ่วนใจเพราะว่าเราก็ไปทําหน้าที่ตามที่เราได้รับมอบหมายแล้วก็ถูกเชิญไปแล้วก็ไปทําหน้าที่ด้วยใจบริสุทธิ์แล้วก็คิดว่าสิ่งที่ตัวเองไปทําเป็นการบารุงพระพุทธศาสนาเชื่อชูพระพุทธศาสนาให้คงอยู่ต่อไปแล,แล้วพองมีชิปออกมาผมเลยมองว่านี่เราเป็นลูกศิษย์ษษคำว่าลูกศิษย์เนี่ยถ้าจะบอกว่าเป็นลูกศิษย์เราก็เป็นลูกศิษย์เพราะว่า ตอนที่เราเป็นลูกศิษย์เราก็ไม่ทราบนะคะว่าเหตุการณ์มันจะเกิดขึ้นแบบนี้ถูกไหมก็คือก็เป็นพระที่เราเคารพเพราะว่าท่านเทศเก่งมากท่านเทศดีมากเราก็เอาคำสอนของท่านเนี่ยมาใช้ปรับปรุงตัวเราเองในชีวิตรประจำวันได้คือก็เอาเป็นว่าเราท่านก็เทศตามตามพระสูตรตามาคำของพระพุทธเจ้า เราก็เรียกว่าเราเอาคำสอนของพระพุทธเจ้ามาใช้ในชีวิตประจําวันในเหตุการณ์ตรงนี้คนอาจจะมีคนสำนวนใหญ่เลแม่เรื่อมเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาตันลงแมอย่างกระบออย่าอย่าอย่าเรื่อมใสในพระพุทธศาสนาน้อยลงมันเป็นเรื่องส่วนบุคคล นะคะพระพุทธศาสนาก็ยังคงอยู่แล้วก็ยังคงความเป็นพระพุทธศาสนาที่ดีมากๆสําหรับชาวพุทธอย่างเรานะคะอย่าไปเสื่อมกับตัวพระพุทธศาสนาหรือว่าคำสอนของพระพุทธเจ้าอันนี้มันเป็นเรื่องส่วนตัวเป็นเรื่องส่วนบุคคลค่ะก็ต้องก็ต้องแยกแยะให้ถูกถ้านเข้าใจแม่ทิยแม่แบบว่าสนับสนุน่านอะไจริงมันเป็นเรื่องของอดีตอะไถามว่าตอนนั้นตอนที่ท่านยังเป็นพระอยู่ แม่ก็ยอมรับว่าแม่สนับสนุนเพราะว่าท่านเทศดีนะคะโดยที่แม่ก็ไม่รู้ว่ามันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นมันก็เป็นเรื่องมันเหมือนเป็นกึง่งกึ่งวิบากกรรมเหมือนกันนะคะแต่ว่าแม่ไม่กระทบอะไรเราวางใจได้เราเป็นคือเราก็ฝึกปฏิบัติมาพอสมควรเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นถามว่ากระทบใจเราไหมนิดนึงค่ะแต่สามารถวางได้แล้วเพราะเราไม่ได้ทําอะไรผิดแล้วคุณแม่ทำด้วยใจบริสุทธิ์ทำมันเกิด ใจก็ยังใจตัวเองก็ยังบริสุทธิ์อยู่ในขณะที่ทํารายการในขณะที่ทํารายการใจเราบริสุทธิ์ร้อยเปซค่ะแต่ตอนนี้ก็คือบอกอย่างที่บอกก็ต้องแยกแยะมันเป็นเรื่องส่วนบุคคลค่ะ,ะ,ะต่อไปนี้ทำบุญอะไรต่อไปนี้ทบุญอะไรก็ต้องระวังให้มากเกินก็ต้องก็ต้องศึกษานะคะต้องศึกษาแต่อย่างว่านะสำหรับตรงนั้นสำหรับอดีตพระอาจารย์คม มันศึกษายากเหมือนกันเนาะเพราะว่ามันมันไม่ไม่ได้มีวิแววอะไรเลยอะตอนนั้นะนะเนาะก็อาจจะอาจจะมันเป็นวิบากร่วมกับท่านเหมือนกันมั้งคงน่าจะคงเคยทําอะไรร่วมกันมาสักติดหนึง่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะช่วงหนึง่ง <laughs> คำถามก็ใช้สําหรับคนทั่วไปได้เลยจริงๆแล้วท่านก็บอกแล้วว่าอยู่ที่เจตนาถ้าเราเจตนาดีบุญเราได้แน่นอนแต่ว่าบุญที่ได้ก็อาจจะน้อยลงตรงที่ว่าไม่ได้ทําบุญกับผู้ที่เป็นสุปฏิปันโนอ่ก็อย่างที่บอกให้เชื่อคำสอนของพระพุทธเจ้า ให้ปฏิบัติตามคำสอนคำพระพุทธเจ้าค่ะคจ้าจ้า,จา,จา